สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Sawarin Home Cooking ค่ะ วันนี้สวรินจะชวนเพื่อนๆทำแผ่นแป้งตอติญ่าแบบง่ายๆ ไม่ต้องนวดค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สองร้อย กรัม เพื่อนๆจะใช้แป้งขนมปัง แป้งโฮลวีตก็ได้ค่ะ หรือจะผสมกันก็ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำเย็นจัด สี่ร้อย กรัมนะคะ เท่าตัวหนึ่ง เอ่อ แล้วก็เนยละลาย หนึ่งช้อนโต๊ะ มีเกลือป่น จะใช้ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย น้ำมันพืช วันนี้เราจะใช้ เอ่อ น้ำมันรำข้าว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ เราร่อนแป้งเตรียมไว้ในภาชนะนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำเย็นจัดค่ะ ลงไปผสมเลย ค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมด ค่อยๆเติมไปนะคะ ใส่ลงไป คนให้ละลาย ถ้าเราใส่ไปทีเดียวอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะสำลักน้ำตัวแป้งเนี่ยค่ะ ถ้าแป้ง เอ่อ เหลวเกินไป เราเพิ่มแป้งนะคะ แต่ถ้ามันเป็นน้ำเกินไปคือไม่ติดตะกร้อเลยเนี่ย เราก็ควรจะเติมแป้ง ถ้าแป้งหนืดเติมน้ำ โอเค ใส่ลงไป นี่ คนให้เข้ากันนะคะ เราสังเกตดูนะคะ คนให้ เอ่อ ไม่เป็นเม็ดแป้งเลยนะคะ ให้เนียนรวมกันไปหมดเลย วิธีนี้ง่ายมาก ไม่ต้องนวด ไม่ต้องอะไรเลยนะคะเมื่อเริ่มไม่เห็นเม็ดแป้งแล้วนะคะ ทำให้มันไม่เป็นก้อนเนาะ สูตรนี้เราไม่ต้องใส่ผงฟูนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทราย เพิ่มรสหวานลงไปนิดหน่อย ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียส เกลือ เพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะคะ หรือประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากัน ส่วนเนยกับน้ำมัน น้ำมันพืชเนี่ยค่ะ เราจะใส่ท้ายสุดเลยค่ะ ให้แป้งเขาดูดน้ำให้เรียบร้อยก่อน นะคะแป้งก็จะได้ลักษณะหนืดๆหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับเหลวเป็นน้ำนะคะ ทีนี้เป็น option ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่เราจะใส่เพื่อทำให้แป้งเราหอมขึ้น เราจะใส่ผงออริกาโน่ลงไปนิดหน่อยค่ะ มันจะได้มีหอมๆ มี texture คนผสมให้เข้ากัน โอเค เมื่อแป้งเราเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ไม่มี ไม่มีเม็ดแป้งแล้ว เราก็จะเติมตัวน้ำมันพืชแล้วก็เนยลงไป เนยละลาย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันพืช น้ำมันพืช ใช้น้ำมันรำข้าว วันนี้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป เพื่อให้เวลาที่เราเอาแป้งไปไปจี่จะไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะทิ้งแป้งพักแป้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งเขาดูดน้ำ เสร็จแล้วเราก็เตรียมภาชนะกระทะแบนๆอย่างนี้นะคะ เอาไว้ไปจี่ทำตัวตอร์ติญ่ากันค่ะ พักแป้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจี่กระทะกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้เตรียมผ้าเอาไว้สำหรับปิดปิดแผ่นแป้งของเราเพื่อไม่ให้ความชื้นออกนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ลองเทสดูว่าใช้ได้หรือยัง ถ้าน้ำลงไปแล้วกิ้ง แล้วก็แห้งไปเลยเนี่ย โอเคใช้ได้แล้ว เมื่อหมักแป้งได้ครบเวลาแล้วนะคะ ลองมาเทสดูว่าแป้งเราเหลวไปหรือเปล่า แป้งตอติญ่าของเราค่ะ เอาผ้าปิดไว้นะคะ จะได้รักษาความชื้น เราจะได้แผ่นแป้งแบบนี้เลย เรามาลองดูความเหนียวนุ่มเขากันนะคะ ว้าว ขออนุญาตใช้มือนะคะ แผ่นแป้งเราแบบนี้ พับได้ ทำได้ แบบนี้ นะคะ เราเอาไปห่อ แรป อะไรต่างๆนานา หอมมาก นี้เราผสมแป้งโฮลวีตลงไปด้วยนะคะ สีจะออกน้ำตาลนิดนึง เรามาดูความนุ่มเขากัน นี้ เราจะฉีกให้ดู ความนุ่ม ของน้อง ว้าว เหนียว นุ่ม เราเก็บห่อพลาสติกแล้วก็ ให้มิดชิดนะคะ เราก็เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ดูความนุ่มเหนียวของเขา เพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ Sawarin Home Cooking ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ